สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามาชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2563 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันย์เป็นราศีธาตุดินนะครับ มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว และในเดือนตุลาคม 2563 นี้ ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีดวงชะตาเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับในด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของท่านยังคงสถิตอยู่ในเรือนตัวเองนะครับ เป็นเกษตราธิบดี ย่อมจะทำให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตหลายๆด้าน โดยเฉพาะความมั่นคงในหลักทรัพย์ และอาชีพการงาน ท่านจะมีความคิดในการทำธุรกิจที่เฉียบแหลม มีไหวพริบทางการค้าที่ดีท่านจะสามารถใช้ความรู้จากประสบการณ์ในการทำงาน มาพัฒนาต่อยอดงานที่ทำอยู่เป็นอย่างดีนะครับ ท่านที่ทำงานด้านการใช้คำพูดหรือการเจรจาการติดต่อสื่อสาร งานด้านการเขียน การประชาสัมพันธ์ มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษเลยนะครับ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะสามารถนำพาธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าได้เป็นอย่างดี ในดวงชะตาของชาวราศีกันย์ยังมีดาวพฤหัสบดีที่ยังคงสถิตอยู่ในภพพันธุเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งก็จะช่วยเกื้อกูลให้ชาวราศีกันย์ได้มีความโชคดีทางด้านการงาน ท่านมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน สามารถตั้งตัวได้ บางท่านก็อาจจะได้ทำงานที่ใหม่ หรือเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่ดีและมั่นคง ส่วนท่านที่ทำงานกับครอบครัว ก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนในครอบครัวเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะครับ ท่านที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือกำลังวางแผนจะจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ พวกบ้านเรือนอาคารสำนักงานที่ดินหรือรถยนต์ ก็ยังมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ บางท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือมีความร่ำรวยจากการขายบ้านและที่ดิน เช่นบางท่านอาจจะมีบ้านอาคารหรือมีที่ดินให้เช่า ก็จะสามารถปล่อยเช่าได้สำเร็จ หรือหากอยากจะขาย ก็จะสามารถขายได้กำไรงาม อีกในหนึ่งก็จะหมายถึงได้รับทรัพย์สินมรดกจากผู้ใหญ่ก็เป็นได้ครับ ด้านการเงิน ในเดือนนี้มีดาวศุกร์มาจากภพการเงิน สถิตร่วมเรือนกับดาวพุธ อาจส่งอิทธิพลให้ท่านมีกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาคล่องตัวขึ้นนะครับ ท่านจะมีรายรับเข้ามาตลอดทั้งเดือน ท่านใดที่กำลังรอการอนุมัติทางการเงินจากสถาบันทางการเงินอยู่ ก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 17 ตุลาคม ดาวอาทิตย์ โคจรมาจากภพวินาศ โคจรเข้าสู่ภพกดุมภะ ซึ่งเป็นภพการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ ก็อาจจะส่งผลให้ท่านมีรายจ่ายที่มากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรก ชาวราศีกันย์จึงควรวางแผนการใช้จ่ายและการออมเงินให้เป็นสัดส่วนให้ดีด้วยนะครับ ส่วนในช่วงปลายปลายเดือน ประมาณวันที่ 24 ตุลาคม ดาวศุกร์ซึ่งมาจากภพการเงินจะโคจรเข้าทับลัคนาของชาวราศีกันย์ ท่านมีโอกาสจะได้โชคลาภทางการเงินเข้ามานะครับ ท่านใดที่กำลังจวนตัว หรือรู้สึกว่าถึงคราวที่เงินกำลังจะขาดมือ ก็จะมีหนทางบางอย่างเข้ามา ให้ท่านได้มีเงินใช้อย่างทันท่วงทีนะครับ ท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับเครื่องสำอาง เสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือสิ่งสวยงามต่างๆ รวมไปถึงงานศิลปะทุกชนิด ก็มีแนวโน้มจะประสบผลสำเร็จทางการเงินดีมากเลยนะครับ ด้านความรัก ในวันที่ 9 ตุลาคม ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ ท่านที่ยังโสดหรือกำลังคบหาดูใจกันอยู่ ยังไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในช่วงนี้นะครับ ควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ก็อาจจะต้องอาศัยความใจเย็นต่อกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ บางท่านจะเจอคู่ครองคนรักทำตัวเหมือนเด็กเอาแต่ใจ ให้ท่านอิจฉาระอาใจก็เป็นได้ บางคู่ แฟนของท่านก็อาจจะติดเกม หรือชอบเที่ยวเตร่สังสรรค์ หรือหนักข้อเข้า ก็อาจจะติดการพนันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยอะไรให้น่าเป็นห่วงเลยนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนตุลาคม ได้ไพ่ The Sun Three of Pentacles และ Page of Wands นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในช่วงนี้ถือว่าเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะเริ่มมีความมั่นใจกับสิ่งต่างๆมากขึ้น ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาทำให้ท่านเหนื่อยใจ แต่ท่านก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างสวยงามเลยนะครับ การงานก็จะเริ่มเห็นความก้าวหน้าที่เกิดมาจากความพยายามของตัวท่านเอง ท่านจะโชคดี มีคนคอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ข้างหลังนะครับ ท่านมีแนวโน้มที่จะทำผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยรวมก็จะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ ท่านจะมีการพัฒนาทักษะของตัวเอง และนั่นจะส่งผลดีในระยะยาวต่ออาชีพการงานของท่าน บางท่านจะมีโอกาสได้โชคทางการเงิน หรืออาจจะได้เงินจากงานพิเศษ อาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่น หรือค่านายหน้าก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ มีแนวโน้มที่สดใส และจะมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างไรก็ตาม ท่านยังควรต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายอยู่นะครับ ในเรื่องของความรัก หากท่านยังโสด ก็จะมีโอกาสได้พบคนใหม่ๆเข้ามา แต่ก็ยังคงเป็นระยะเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ดังนั้นท่านจึงยังคงต้องศึกษากันไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ ประสบแต่ความสำเร็จ โชคดีมีชัย และมีความสมหวังตามที่ปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ